ไปเริ่มต้นเรื่องแรกนะครับ ดูเหมือนว่าเก้าอี้ประธานาธิบดีของโดนัลด์ทรัมป์จะไม่มั่นคงซะแล้วนะครับ เมื่ออดีตผู้ช่วยคนสนิทนั้นถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง ส่วนอีกคนก็ยอมรับนะครับว่าได้กระทำความผิด ซึ่งอาจทำให้ทั้งคู่นั้นต้องรับโทษจำคุกครับ และการต่อสู้ทางกฎหมายประกอบกับเรื่องราวดราม่าที่มีการทรยศหักหลังกันในคดีนี้ อาจทำให้ตำแหน่งผู้นำของทรัมป์นั้นจะต้องมัวหมองด้วยข้อหาอาชญากรรมและคอร์รัปชันครับ
ไมเคิลโคเฮนวัย ห้าสิบเอ็ด ปี อดีตทนายความของทรัมป์ให้การต่อศาลในนครนิวยอร์กเมื่อวาน ยอมรับว่ากระทำความผิดจริงหลายข้อหารวม แปด กระทง เช่น หลีกเลี่ยงภาษี ฉ้อโกงธนาคาร และละเมิดกฎหมายว่าด้วยเงินหาเสียงเลือกตั้ง แม้โคเฮนไม่ได้เอ่ยชื่อพาดพิงทรัมป์ระหว่างให้การ แต่บอกเป็นนัยว่าได้รับคำสั่งจากผู้สมัครรับเลือกตั้งคนหนึ่ง ให้จ่ายเงินให้กับผู้หญิงสองคนที่อ้างว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้สมัครเพื่อไม่ให้พวกเธอเปิดเผยข้อมูลที่จะส่งผลต่อตัวผู้สมัครและการเลือกตั้ง การกระทำของเขาเข้าข่ายละเมิดกฎหมายเงินหาเสียงเลือกตั้ง ผู้พิพากษาอนุญาตให้ประกันตัวและนัดฟังคำตัดสินในวันที่ สิบสอง ธันวาคม การยอมรับสารภาพเพื่อแลกกับการลดโทษสวนทางกับสิ่งที่โคเฮนเคยโอ้อวดว่าเป็นคนที่คอยแก้ไขปัญหาให้ทรัมป์และพร้อมรับกระสุนแทนได้ เพราะตอนนี้เขาได้ซัดทอดทรัมป์เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดและบงการไปแล้วซึ่งอาจส่งผลให้มีเสียงเรียกร้องให้ดำเนินกระบวนการถอดถอนประธานาธิบดีทรัมป์ ที่ผ่านมาทรัมป์ยืนยันไม่เคยรู้เรื่องการจ่ายเงิน ก่อนยอมรับในเวลาต่อมาว่าจ่ายเงินคืนให้โคเฮนไปแล้ว ขณะเดียวกันคณะลูกขุนของศาลในเมืองอเล็กซานเดรียรัฐเวอร์จิเนีย มีมติเป็นเอกฉันท์เมื่อวานว่านายพอลมานาฟอร์ตวัย หกสิบเก้า ปี อดีตผู้จัดการทีมหาเสียงของทรัมป์มีความผิดจริงรวม แปด กระทงที่เกี่ยวกับคดีโกงภาษี ฉ้อโกงธนาคารและไม่เปิดเผยว่ามีบัญชีเงินฝากในธนาคารต่างประเทศ แต่คณะลูกขุนไม่สามารถมีคำตัดสินในข้อหาอื่นๆอีก สิบ กระทง คดีนี้เป็นการพิจารณาคดีอาญาคดีแรกที่เป็นผลสืบเนื่องจากการสอบสวนข้อกล่าวหารัสเซียแทรกแซงการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่ไม่มีข้อหาใดเลยเกี่ยวข้องกับการสมรู้ร่วมคิดกับรัสเซีย ประธานาธิบดีทรัมป์กล่าวแสดงความเสียใจกับคำตัดสินคดีมานาฟอร์ตโดยบอกว่าเป็นผลจากการล่าแม่มด